สบายดีสบายดีท่านผู้ชมหมดทุกคนเด้อตอนนี้น้องเมย์กับน้องนายังพากันอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะท่านผู้ชมเนาะยังพักอยู่บ่อนเก่าอยู่โรงแรมนครสักเนาะพักเป็นเวลาบักหลายมือใช้เวลาอยู่นี่บักหลายมือเพราะว่ามันคุ้มค่าท่านผู้ชมทั้งถูกแล้วก็แบบ มันคุ้มค่านะเนาะถูกอยู่ใน
นี่ของที่พวกเฮานอนนี่แสนกีบบ่ฮอดห้าร้อยบาทซ้ำท่านผู้ชม
อืม
ราคาช่วงนี้คักขนาดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ห้องบักกวางท่านผู้ชมเบิ่งตามคลิปนี้ได้เลยรายละเอียดนะเอาลงให้หมดแล้วท่านผู้ชมพามาพักตามเฮานี่มันจังซี่ท่านผู้ชมได้ราคาถูกแล้วก็สถานที่นี่อยู่กลางเมืองเลยท่านผู้ชมอยู่แบบใจกลางแบบไปไปไสก็สะดวกสบายนะท่านผู้ชมและมื้อนี้พิเศษสุดๆก็คือครอบครัวน้องเมย์จะมากินข้าวนำเด้อท่านผู้ชมเด้อเออจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งครอบครัวน้องเมย์นำแล้วก็จะพาไปเบิ่งห้องอาหารก็จะว่าเป็นแนวใดอาหารก็จะมีหยังแด่จังซี่นะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
จะได้แบบพาท่านผู้ชมฮู้เห็นนำกันนะท่านผู้ชมเนาะไปกันเลย ออกมาเลยแบบสมัยตะกี้เนาะ
โอ้สองสี่หกแปดสิบสองสี่สิบเอ็ดสิบแปดเก้า
เด็กตัวนี้นะคักเนาะ
โอ้ คือสิเป็นร้อยหน่วยท่านผู้ชม
ตัวนี้คือซีเมนโตก็เจอไทยทำไม่ยังอะไรเนาะสมัยตะกี้เนาะ
อืมกล่องใหญ่ขนาด
ขึ้นขึ้นไดนี่เนาะปกติก็ขึ้นลิฟต์อะไรท่านผู้ชมแต่ว่าน้องเมย์เลือกที่จะขึ้นขึ้นไดเอาเพราะว่าจะได้ย่างออกกำลังกายไปนำเดี๋ยวจะเขียนใส่อ่านอาหารอยู่ชั้นสองฮอดแล้วถ้าบอกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็แม่นเลยก็จะมีโมงบอกอยู่นี่ทานอาหารนครสักมีทางโรงแรมทานอาหารนวดสปาบริษัทยังก็อยู่นี่หมดทางผู้ชมอาหารเช้า
เพิ่นจะฟรีอาหารเช้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้เรากินตอนแลง
แม่น ตอนแร
อ่า
ง ค่ำคืนราตรีโหท่านผู้ชมแม่นบ่มีตาดอยู่กับที่จังซี่เลยเบิ่งละเย็นสบายไผสิมาถ่ายรูปมาเบิ่งมาชมก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นจำศีลบ่อ๋อ
กิน
ผู้ชมน้องเมย์กันนั่งยืนสมตาดนี่ก็เป็นเวลาโดนแล้วเนาะน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งตึกนี้ท่านผู้ชมก็จะว่าเป็นตึกบริษัทก็เจ้าเนาะบริษัทซูเรียนแต่แบบว่าสินค้าก็เจ้าหลายน้องเมย์ก็อยากเห็นเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะไป โอ้แซ่บบ่พ่อ
แซ่บอร่อยดี
แซ่บอร่อยดีส้มพอเพิ่นเป็นลูกค้าประจำท่านผู้ชมน้องเมย์เห็น
แห้งขนาด
เห็นเพิ่นย่างมาซื้อแบบว่าไผบ่พักนี่ก็ยาเนาะแบบว่าเข้ามาซื้อได้เลย
กินเนอะกินมีสุขภาพแข็งแรง
เออมาซื้อเครื่องโปรโมทให้อีกท่านผู้ชม
มั่นยืน ยกโป้เลยกินยาตัวนี้นะ
โอ้คักหลายเด้อโปรโมชั่นซื้อซ้ำแถมกระปุกของบริษัทให้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวอันนี้ของแถมโอ้มื้อนี้ได้แต่ของแถมนะท่านผู้ชมเด้อ
อันนี้มันจ้อนะ จอกที่เราเดินทางแล้วเราก็บ่ทันได้กิน
อ๋อเขาตักใส่หั่นเนาะตักอันโตพงนี่ใส่ท่านผู้ชม
โปรตีนอืมแล้วเราเดินทางแล้วเราก็บ่บ่มีเวลากินเทื่อ หรือว่าบ่ได้กินเทื่อหั้นแหละ
โดย คักเนาะทันสมัยท่านผู้ชมน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสินค้ากระเจ้าเนาะนี่โอ้ตำแหน่งเพิ่นนี่สูงสุดเพิ่นว่าตำแหน่งเพิ่นนี่สูงสุดเลยสินค้ามีทุกอย่างท่านผู้ชมบ่มีแค่ส่ำนี้ใดอันนี้แค่ก็เจ้าโซเนาะก็จะว่ามีหลากหลายเลยเครื่องใช้ภายในห้องน้ำเรือนครัวอาหารการกินที่ว่าดีต่อสุขภาพพวกอาหารเสริมเพิ่นจะมีให้หมดเลยหรือว่าครีมอาบน้ำอะน้ำมากไม้อย่างต่างๆนี่ตัวนี้น้องเมย์เคยกินเคยกินน้องหน้าอันนี้บ่ก็แซ่บได้ตัวนี้นะแซ่บท่านผู้ชมคือจังซี่นี่เฮาบ่ท่ากินสดเฮาเอาไปป่นกับอันน้ำอุ่นๆเมี่ยงจังซี่ส่งนะได้บักหลายแล้วก็แซ่บๆอันนี้นะน้องเมย์มักที่สุดเลยตัวนี้กินมาแต่น้อยท่านผู้ชม นี่น้ำกีวีก็มี น้ำมะขามยังก็มี โอ้ อันนี้มาใหม่ท่านผู้ชม สูตรใหม่ น้องเมย์เคยกินมันตัวนี้ กับตัวนี้ แซ่บเคยกิน ประหยัดนะท่านผู้ชมใส่แต่ฝาเดียวนี่นะ ได้เป็นจ้อบักใหญ่ แซ่บ ผลไม้ ผู้ใดที่ว่าบ่ค่อยกินมักไม้นี่กินน้ำมักไม้นี่ได้เลย กาแฟต่างๆ พวกนี้จะเป็นนี่นมถั่วเหลืองบำรุงสมอง ตัวนี้ก็ดีดี ตัวนี้ก็เคยกินท่านผู้ชม
แม่แม่ทั่วไทยนำเข้าทุเรียน
เคยกินเนาะตะกี้พ่อแม่มีเงินแด่เพิ่นซื้อให้กิน เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้กิน <laughs> แต่ครีมอาบน้ำเครื่อง
อยู่ใจ
ใส่รถอะล้างรถล้างลางแบบหยังต่างๆมีหมดทุกอย่างนะคะผู้ชมแบบว่าคิดว่าตัวเองขาดหยังในเฮือนครัวในเฮือนน่ะสิเครื่องกินเครื่องใช้สิขาดหยังนี่ถามกับเจ้าได้เลยมีหมด
อัน
อันนี้แบบอมบ่
ผู้เป็นไอ แมนอมอมซุ่มคอ
อืม
มือหนึ่ง
สกัดจากมะเขือสดๆ
พวกซุ่มคอ คักเนาะพวกวิตามินซีอันนี้นะ
คนมากอันเป็นตุ่มฮอนไหนหรือว่ามาอันมาเจ็บคออะไรดิเหมาะส้มอม
โอ
แต่กับโม้เมนที่เขาเป็นแล้วจึงอันอมนะแต่ถ้าผู้เป็นก็ไปใส่บนรถ
โดย นี่คือจังซี่กาแฟเด้กาแฟหอมแซ่บส้มคอลลาเจนโอ้ตัวนี้คอลลาเจนอีกผิวดีท่านผู้ชมเด้ตัวนี้ก็ยาทุกแข้วใครที่มีปัญหาเรื่องแข้วเรื่องเฮือกนี่ช่วยได้หมดเลย
ส้มคอลลาเจน ผสมคอลลาเจน
ตัวนี้ก็คักคือกัน
เนี่ยเห็นแล้วแค่แน่นอีกเลย
เฮ็ดให้แข้วแน่น
อืม
โอ้แบบว่าให้แข้วเขาแบบ
แค่โยกแล้วก็แน่น
อ๋อแขวโยงสำหรับคนเฒ่าคนแก่เลยท่านผู้ชม
อ
ไปเป็นแขวโยงแขวหยังกะตัวนี้ช่วยได้เด้อ
ืม
หรือว่าอันทูกแค่กะมักเลือดออกมันอย่างตามเขา
โอ้เลือดออกตาม
หรือว่ามักเป็นตุ่มหอนในก็ดี
โอ้แม่นแล้ว ตัวนี้ก็เจ้าว่าอัน
แล้วก็กินได้
เวลาเขาบาดมีบาดมีบาดแผลน่ะ
แม่แล้วแม่ในฝ่ามือเนี่ยโอ้สมานแท้ดีแล้วก็
ถ้า น้ำร้อนลวกก็ใส่ได้หมด
สมมติเขาไอแล้วกระทันหันแต่บ่ได้เอาวิตามินซีไปแล้วกินได้เลยได้อันนี้
อืมกิน
เย็นๆลงไปของกินได้อันนี้
นี่
ยาทุกแก้วก็กินได้
ยาทุกแข้วตัวนี้มหัศจรรย์ที่สุดท่านผู้ชมกินได้เด้อ เวลาเราบ่สบายคอ
เป็นอันยายาดีไอแม่สุกเซิร์นได้
โอ้ยาดีไอสุกเซินได้ โอ้คักคักคักรอดเดียวจบเลยเนาะอ่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะฮอดเวลา กินแล้วท่านผู้ชมเพราะเมื่อกี้น้องเมียนได้ถามก็จะว่าอาหารเรียบร้อยแล้วบ่ก็จะว่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ก็เจ้าก็มาครบแล้วคำว่าก็เจ้าก็คือครอบครัวของน้องเมย์แหละท่านผู้ชมเพิ่นได้มาแล้วเนาะน้องเมย์จะพาไปเบิ่งด้านในนะท่านผู้ชมเด้อไปเข้าไปเลยไปท่านผู้ชมเด้มาพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะโอ้สบายดี พร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะ เด้อันนี้จื้อบ่ท่านผู้ชมเด้อ่าน้องเมย์ที่ว่าน้องเมย์ไปงานดองสุดแล้วเนาะเด้เบิ่งตามคลิปนี้เลยดองนะแล้วก็เด้พ่อแม่ของน้องเมย์ท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าของ อ่าโรงแรมนี่เนาะอ่า
เออ เอามื้อนี้พวกข้าพเจ้าในนามเจ้าของโรงแรมนครศักดิ์และในนามเจ้าของสุเรียนลาวนครศักดิ์
โดย โดย
ได้มีโอกาสพบหน้าพบตากับพี่น้อง และได้เชื้อเชิญพี่น้องมาหาอาหารของพวกเขา
โดย
โรงแรมนครศักดิ์มีหานอาหารฮับใส่อยู่ตลอดเวลา แขกที่มาพักมาเซาจะมีอาหารเช้าฟรีเนาะและอาหารตามสั่งแต่มีได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์เลยว่าเฮ็ดอาหารสู่พี่น้องฉะนั้น มื้อนี้ก็ถือว่าแสดงความ ดีมกดีใจที่สุดที่ได้พบ พอกันนังบุคคบเทือแต่ว่าทั้งบุคคบก็ถือว่าได้พบคำนี้ก็ถือว่าดีใจแล้วฉะนั้นถ้าแขกท่านใด สนใจหรือมีน้ำใจที่ได้มาพักมาเช่าพวกเขาก็ขอขอบคุณขอบใจและขอแสดงความ ยินดีต้อนรับแขกที่แขกที่กำลังจะมาหรือมาแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจ นั้นเนาะช่วงนี้กระทรวงโควิดแด ทุกท่านอาจจะไปมาห้าแวนั้นยากลำบากแต่ในนั้นแล้วโควิดก็จะปกมาหน้าตาแต่นี้โรงแรมพวกเขาค่ะหับใส่แล้วท่านใดสนใจท่านใดอยากมาก็มาค่าห้องกับบ่ได้แพงเนาะดังที่คิดค่าแหงค่าห้องมันเพียงแต่แสนกีบระยะนี้ชั่วคราวกับแปดสิบเท่านั้น
แค่นั้นก็ได้นอนแล้วเนาะอยู่ใน เมืองอีกท่านผู้ชมบอนเที่ยวก็สะดวกสบาย ออกเข้าก็ง่ายเด้อ
โรงแรมนครศักดิ์ตั้งอยู่บ้านศรีสวัสดิ์ถนนธงสร้างนานท่านใดสนใจโทรเขา เบอร์ข้าพเจ้าเองศูนย์สองศูนย์ ห้าห้าห้าหนึ่งสามแปดเจ็ดศูนย์ติดต่อได้ห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดชื่อจุลีและเบอร์แม่เนาะเบอร์ภรรยาห้าห้าศูนย์สองหนึ่งสองสามศูนย์ ท่านจดทันบอท่านแขกเข้ามาร่วมพิธีรับประทาน
โดยขอบใจประกาศตอนรับอย่างดีเนาะ อาหารมื้อนี้เขาก็จะมี ทอดปลานิลท่านผู้ชม นี่ น่าแซ่บเด้อนี่เพิ่นจะแพ็คไว้เนาะกันฝุ่นกัน แมลงเด้ กันแมงไม้ต่างๆ เพิ่นเฮ็ดแบบละเอียดเด้อท่านผู้ชมเด้อตัวนี้จะแม่นลาบเป็ดเด้อ ลาบเป็ดเนาะ นี่ น่าแซ่บบ่ท่านผู้ชมอืมแบบนี้นี่ข้าวเหนียวคุยนี่แซ่บที่สุดเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็จะแม่นปิ้งเป็ดเนาะ ปิ้งเป็ดท่านผู้ชม นี่ ปิ้งแฮมๆกรอบๆแซ่บๆนี่ท่านผู้ชม คักเด้อสูตรนี้ถึกใจเด้อ ก็จะมีผักกับท่านผู้ชม ผักกับเพิ่นเนาะบ่ว่าจะเป็นผักอีเลิศมักแตงสลัดต่างๆ ผักใหม่ๆสดๆเลยท่านผู้ชม ก็จะมียำสลัดท่านผู้ชม ยำสลัด อื้อหือ ใส่ไข่บักหลายเน้นๆเลย สุดคุ้ม ใส่ไข่หลายแฮงเนาะผักกับ บักหลายจานบักใหญ่ท่านผู้ชมพี่ป๊าสะใจขนาด คุ้มค่าเด้ออยู่นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อมาลองกินได้เด้อ แล้วก็จะมีมากไม้เด้เป็นมากกล้วยมากเกียงธรรมศาสตร์ลาวๆเลยท่านผู้ชม เป็นของคนลาวเราเองเลยเนาะ แซ่บๆ แล้วก็จะมีเลือดแปลงเป็ดเด้อท่านผู้ชม เลือดแปลงเป็ดเนาะ
ราคาย่อมเยาเลือดแพงครับ
อื ม ราคาย่อมเยาคุณแม่
เออโอ้แปลงเลือดเดี๋ยวนี้นะเป็นบ่นี่เออเป็นอยู่เด้
อันนี้ก็ อบเป็ด หอมขนาดท่านผู้ชม
อบเป็ดเออ
หอมข้าวเหนียวจำนี่อื้อหือ
ลาบ นี่นั่นนี่นั่นได้ได้อัน
ถึง ถึงใจแหละ
ครับ
แล้วก็จะมีแกงเนาะต้มเป็ด อื้อหือเด็ก
ข้าวเจ้า
พนักงานมันก็จะมาเสิร์ฟถึงที่จั่งซี้เลยท่านผู้ชม บริการดีเด้ออยู่นี่เด้อ ตอนนี้ก็ทางอ้ายทางเอื้อไพ่น้องเมย์แล้วก็พ่อแม่เพิ่นก็สิได้สิได้กลับแล้วเนาะ
เออ เออจ้ะ
ส่วนน้องเมย์กับน้องนาก็สิได้พักอยู่นี่เนาะอ่าแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อสองท่านเนาะ
อ้าวขอบใจแขกที่มาพักเช้ากินข้าวอาหารร่วมกันเนาะอันนี้แหละ
โดย โดย อยากฝากถึงหยังอีกบ่ฝากถึงแขกที่ว่ามาพัก
แล้วก็ขอฝากฟังถึงผู้ที่บ่ทันได้มา อยากให้เชิญมาพักมาเช่าโรงแรมนครศักดิ์นี้ราคาบ่แพงเหมือนดังที่ท่านคิด ราคาถูกสุด
หรูหราแต่ราคาย่อมเยา
ความแม่นั่นแหละ เราย่อมเยาบางมันมีพิเศษให้
จะโต
นั่นแหละเนาะอันนี้แหละจังว่า
โอเค
อันนี้แหละอยู่
ขอบใจหลายๆโดย
แล้ว โรงแรมร้อยกว่าห้องคือว่าเรื่องนอนใดมีห้องประชุมมีสระว่ายน้ำฟรีมีคาราโอเกะมีนวดมีอันนั้นพรมยาอยู่ในครบเลย
ร้อยกว่าห้อง มีลิฟต์การเดินทางก็สะดวกสบายเนาะ
นี่นี่มีลิฟต์มีลิฟต์เจ้าเจ้าสี่ชั้นมีลิฟต์ขึ้นลงสะดวกสบายราคาบ่แพงกันได้เด้อแค่
ขอบใจหลายโดยอาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็กลับขึ้นมาถึงห้องแล้วเนาะอาหารแซ่บหลายเด้อถึกใจเนาะอาหารลาวๆท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเรามาเมืองใหญ่สิบ่ได้กินอาหารลาวๆบ่แม่นเดะอาหารพื้นบ้านยังมีหมดเลยเราอยากกินหยังสั่งได้เลยท่านผู้ชมเมนูมันยังเพิ่นก็มีเนาะมาเลือกเบิ่งได้ท่านผู้ชมไผมาต้องลองเนาะถึงบ่พักนอนอยู่นี่ก็มากินแต่อาหารก็ได้ท่านผู้ชมเพิ่นมีห้องอาหารนี่บรรยากาศห้องเราทางนอกนี่มีวิวเห็นตึกนั้นตึกนี้ให้บอกไฟท่านผู้ชมไฟยังน้องหน้า
แม่ อืมมีแต่ตึกใหญ่ๆ อืม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเนาะ
เด้ๆให้ดอกมันจะเป็นไฟสีนั้นสีนี้คึกคืนท่านผู้ชม
โอ้ มีแต่ตึกใหญ่ๆงามๆเลยน้องขาวเห็นบ่
ใช่
เด้เป็นผาขาวๆน่าจะแม่นน่ะสูงสุดแบบโอ้ห้องนี้น่าจะแพงขนาดท่านผู้ชมเป็นโรงแรมบ่หรือว่าเป็น
อยู่ในเมืองคือกันเนาะ
อันอันน่ะร้านอาหารอิหยังบ่เนาะมันตึกคักขนาด
คักสูง ดูไฟมาแมปมันก็แม่นแม่นหยังเราก็บ่รู้ท่านผู้ชมปานอันปีใหม่เลย
อื ม นครหลวงเวียงจันทน์มีแต่ตึกสูงๆคักๆท่านผู้ชม
เฮาเฮาอยู่นี่น่ะอยู่น่ะเฮ็ดเวียกตัดคลิปแม่งจนดึกจนดื่นน้องนาเนาะจนฮอดหนึ่งโมงสองโมงน่ะท่านผู้ชมความรู้สึกคือแต่ว่าหากะเจ็ดโมงแปดโมงอยู่นี่น่ะคือบ่ดึก
อืม อืม
อืมอันนี้มันนี่อยู่ในก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมบอนเจ้ารถเพิ่นกว้างขวางเด้อตัวนั้นเป็นสระน้ำนะท่านผู้ชมเนาะถ้าเบิ่งมื้ออื่นมื้ออื่นอากาศบ่หนาวหลายเราจะไปลอยน้ำท่านผู้ชม
อืม
นี่จะไปลิ้นน้ำลอยน้ำเด้อน้ำเพราะว่าน้ำใสเย็นสะอาดเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ลาตรีสวัสดีท่านผู้ชมเด้อพบกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายขอบใจหลายที่เบิ่งคลิปเด้อม่วนหลายเวียงจันทน์แล้วก็ขอบใจเด้อสินค้าบริษัทเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นให้ลองท่านผู้ชมขอบใจหลายเป็นอันที่อ่าเพิ่นว่าของดีทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมน้องเมย์ก็จะลองทุกอย่างเลยเนาะขอบอกขอบใจหลายๆเด้ท่านผู้ชมแล้วก็ไผสนใจผลิตภัณฑ์เพิ่นต่างๆจังซี่ก็ติดต่อหาเพิ่นได้เนาะหรือว่าสอบถามทางน้องเมย์ก็ได้เนาะน้องเมย์ก็สิอัน ให้ท่านผู้ชมพัวพันเครื่องกับเพิ่นท่านผู้ชม เครื่องเพิ่นกินดีใช้ดีทุกอย่างเลย ไปลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะอุดหนุนเพิ่นได้ นครสักเด้อนครสักเนาะอยู่บ้านทุ่งสร้างนาง นครหลวงเวียงจันทน์ท่านผู้ชม